สวัสดีครับ หนู สวัสดีครับเร็ว ตัน สวัสดีครับก่อน ตัน สวัสดีครับ บ่สนเลย กำลังตื่นใหม่ <laughs> สวัสดีครับ
เบิ่งหน้าผาก
คนสิดื้อ
หน้าผากหลุน
เออ <laughs> คนสิดื้อ ไป สวัสดีพี่น้องด้วยครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเก็บผักขายคือเก่า น่าจะเป็น มื้อนี้มันจะเกือบเบิดบ่ ผักเฮาเนาะ
แถวเดียว
เก็บแถวหนึ่งเด้อครับผม แถวหนึ่งกับตัวสั่นๆ นี่มั้งแม่นบ่ แถวนี้ก็สิเอาไว้ก่อน
ไว้มื้ออื่น
ไว้มื้ออื่น ย่าน
แถวนี้ก็หลายแล้ว
แม่น แถวนี้ก็หลายเติบแหละ เดี๋ยวไปเก็บผักขายพี่น้องกัน มื้อนี้เจอกันอยู่ตลาดเมืองลิงเด้อครับผม ตลาดปั๊มน้ำมันเนาะ หลานน้อยก็แล่นนำดีดี หลานผมเว้าง่ายๆ แต่บอกสวัสดีนั่งอยู่ซื่ออยู่ ตัด สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวตัดผักขายเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็จะเป็นสลัดเด้อครับผม เป็นสลัดนี่แหละ สลัดคอสพี่ตะกร้าอยู่
จ้ะ อยู่รถ
แม่น ข้าวโพดวันจันทร์เด้อครับผม พี่น้องท่านใดสนใจ วันจันทร์ครับ จัดส่ง ผักแถวนี้ก็เก็บเบิดแล้วเด้อครับผม บ่เหลือเลย เดี๋ยวก็ปลูกใหม่ แถวนี้ทั้งแถวเลยเนาะ แดดเปรี้ยงๆ แต่ก็บ่ค่อยฮ้อนนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยามหนาว อากาศมันหนาว มันไปขายถุงบ้าง สลัดเบิดก่อนเนาะ หมายถึงว่าสลัดใส่ถุงนะเบิดก่อน ปกติไอ้เฮ็ดเป็นมัดน่ะสิเบิดก่อนเด้ ขายไปขายมาย่านบ่เบิด เซากินก็มัดใส่กันบักใหญ่ละพี่น้องบาดนี้ เออ เห็นแต่บ่ย่างซ้ำ <laughs> เหยียบผักเด้อทางหลังอัน สลัดคอส แต่ว่าถามว่าคนมักสิมักเบบี้คอสหลายกว่าเนาะ
มักคอส ตระกูลคอส
ตระกูลคอสแหละ
อันนี้ก็กรอบ
นี่ก็คอสกันพี่น้อง แต่เป็นคอสเกาหลี สลัดคอส หลานนั่งอยู่ผู้เดียว ดีเด้เขายืนนั่งอยู่ให้
เห็นปะ
ถ้าฮู้อยู่ว่านั่งให้ยังดึงเสื้อของมุนปุยลง
มีแนวเล่น
สะพออยู่ดีเอง เอาไว้ทับผัก ทับผัก
ก้อนนี้
เอาวางที่
เก็บเลย ตัดก็ได้ก็เจ็บอ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ
ถืกสาย
อ่อน
ถืกก็บ่เป็นหยังดอก มีสายอยู่ สายมีอยู่
มีก้อนหน่อยกันเนาะ
ไปเที่ยวตลาดนำกันอีกพี่น้องมื้อนี้ ก็มีผักบุ้งนำเด้อครับ ผักบุ้งเก็บแล้วล่ะ เก็บไว้แล้ว ผักบุ้งบ่กี่มัด ประมาณ 4-5 มัดนี่ล่ะ ครับ
เอิ้นแล้ว
ครับ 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 <laughs> เอิ้นครับ เอิ้นหาแล้ว ลงมาแล้วพุ่น ลงได้บ่เนาะ เอา เอา
ตีลังกาทวน
ย่านตีลังกาอยู่เด้อ โอ้ ได้อยู่
โอ้ย
<laughs> พัดสิลงบ่ได้ โอ้ย เหยียบผัก มาแล้ว จอมกวนมาแล้ว เนี่ย
ลงบ่ได้
แล้วไปนั่งเล่นอยู่หั่นบ่านี่
บ่กล้าลง
โอ้ สิทะลุลง
ย่านตีลังกาลง
โอ้
โอ้ เห็น
เออ โอ้ ฉลาดอยู่ตัวครับ นั่งอยู่หั่นละ นั่งอยู่นั่นแหละ มาแล้ว จอมกวน
ทะลุลง
ทะลุลงเว้ย ฉลาดอยู่เว้ย บ่กล้าย่างลงเว้ย ย่านล้มเว้ย โอ้ แล่นมาแล้ว เด็กน้อยนี่บ่ฮู้ย่างเด้อพี่น้อง ก็มีแต่สิแล่นเด้ มาแล้ว
เห็นว่ายแล้วบัด
มาแล้ว จอมวุ่นมาแล้ว จอมวุ่นวายมาแล้ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน <laughs> ไปใส่อะไร ไปใส่ ไปใส่ อุ้ย เออ เล่นอยู่นั่นแหละ เล่นอยู่นั่นแหละ ยกขึ้นเบิ่ง ยกขึ้นได้บ่ เอ้า เล่นอยู่นั่นแหละ จะตัดผักก่อน ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้อง ก็ดึงสิแหละ เด็กซนคือเด็กฉลาดครับ เด็กฉลาดชาติเจริญ พี่นาอากาศแบบนี้ของเนาะ ปลูกผัก อันนี้มันเบบีบ่นี่ เบบีคอร์ดเด้นี่
เบบีคอร์ด
เบบีคอร์ด ลูกค้ามักแฮงเบบีคอร์ด หนูอย่ามาเลยลูก อยู่หั่นละ มาเหยียบผัก ถอยเลย ถอย เข้าฮ่มไป พาเข้าฮ่มเร็ว เข้าฮ่มเด้อ
ไปละ
โอ้ ไปแล้ว ไป เข้าฮ่มเด้อ ไป เข้าฮ่มเลย พู้นไปอยู่ฮ่มใหม่ไป อยู่ฮ่มใหม่เด้อ ครับ ไปใส่น่ะ มาเร็วถือตะกร้ามาให้หน่อยเร็ว มาเอาตะกร้ามา เต็มตะกร้าหนึ่งแล้ว แก้ว
กาดแก้วเด้อจ้ะ
สลัดแก้วพี่น้อง
มีบ่หลายปานใดเนาะ
บ่หลาย บ่กี่กอดอก10 20กอนี่มั้ง ถ้าตัดเบิดนี่หลายเติบเด้นี่
หลายว่ะ
เนาะไว้มื้อนำบ่ เอออยู่สั่นละ จ้าเอ๋
นั่งน้ำลายเหยอยู่
<laughs> หลานนั่งอยู่หั่นแหละ เนาะ
ครับครับ
เอออยู่หั่นแหละ
เดี๋ยวแล้วแล้ว
อย่าลงเด้อ หยุดหยุดนั่งอยู่ซื่อนั่งลงหลานนั่งลงเร็ว
ห่อเป็นก่อน
นั่งเออ
เออ
นั่งซื่อ
ห่อเป็นก่อน
หึ นั่งอยู่นั่นละเออ ให้หลานกินผักนะให้ กินตัวไหนเอาตัวไหน หึ หนูกินตัวไหน กินตัวนี้ กินเป็นอยู่นะ หึกินเป็นบ่ หึ กินเป็นบ่เยอะหาย ตัวนี้เออ หุย
อุ้ยงามแท้
ก่อน
อู้
ก่อนเนาะ
เฮาบ่ได้เอาไว้แนวเนาะ
บ่ซื้อก็ได้ดอก
บ่คือเอายาเพิ่นบ่เกิด
เอาไว้มาอยู่กลางเดือนสิแล้วบ่ได้
งัดไปว่ะ
เอาไว้ก็ได้มันก็มีอยู่
งัดไปปลูกจักต้นเอาไว้แนวงัดออกไปใส่ไว้แป้งพุ่น
บ่ต้องเอาต้นงามดอกไว้เนี่ยต้นจีลายก็ได้
บำรุงเอา
งามเนาะ สลัดแก้ว
ก่อนเนียนดีค่ะ
ครับผม ครับผมอะไรมากวนนะ มากวนนะมาซอยให้มากวน มากวนนะ ครับผม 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 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเอาหอมแก้มกันกัน หอมแก้มกันกันเลยจุ๊บจุ๊บ
อู้เป็น
ขี้โกงแล้ว
ก่อนแน่นเลยนะ
อืมมือ เอ๊บไปแฮบอสวัสดีครับเร็วเลย สวัสดีครับเร็ว อุ้ย บีบีคอร์ดตัวนี้เนาะ
อยู่น้ำแป้ง ต้นหอมเด้อค่ะ
ปลูกไว้ทางข้าง
ปลูกไว้ทั้งข้างแป้งเนาะ
ครับ
สลัดแก้ว โคตรเกาหลี อ่อนหลายคัก
ผักหมู่นี้บ่ขมเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ขม
มีแต่ความอร่อย
เดี๋ยวเราเคยไปตลาดใหม่ที่บ่เคยไป นัดหลังก็จะมาตามหา ไปไสน้อ ตามร้านอยู่ พี่ดิ หมู่นี้เอาบ่ เอาไว้ก่อน เอาก่อนนี่ ม่วงๆ บานเพอเวอร์อยู่ ตัดไปโลดนี่ คนกวนพี่น้อง จอมกวน ตอนแรกก็ยังอยู่ดีอยู่ เฮ้ย พี่ เบิ่งเขา ผลงานเขาพี่น้อง เบิ่งพี่ เอาเสียมมาสับแปลงผักหญ้าเขาพี่ เข้าฮ่มเร็วลูกเร็ว เข้าฮ่มเร็ว ฮ้อนแดดเร็ว เข้าฮ่ม เออ บอกง่ายๆ เก็บผักชีจีนไปนำ แต่ว่าต้นหอมบ่มีเด้อครับ มีแต่ผักชีจีน ต้นหอมบ่ทันใหญ่ เด็กน้อยเขาก็สิมันแต่ตอนน้อยๆ จังซี่ล่ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็นอนบ่จักลุกได้บ่ฮะนี่ นี่ยามนี้เขามันๆ เขามันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดี <laughs> พู้นอายุ 18 19 20 เริ่มแล้ว เริ่มบ่อยากออกจากห้องแล้ว แม่นบ่ ต้าน ต้านครับ ต้านครับ <laughs> ปล่อยเขาเล่นไปพี่น้อง ตามประสาเด็กน้อยแหละ เด็กน้อยบ้านนอกแบบนี้แหละพี่น้อง เขาสิอยู่นำดินนำทรายนำหยังไป เขาสิมีภูมิต้านทานของเขาเองดอก แต่เฮาก็บ่ได้ว่าสิปล่อยเขาจนว่าให้เขากินทั่วทิศทั่วแดนพี่น้อง เฮาก็เบิ่งอยู่ เก็บเอาหลายบ่ผักชีจีนเฮามื้อนี้ ต้องเสียมไหมงัดงัด สิได้บุยต้นหอมมัดใส่เนาะ ต้นหอมมัดใส่กินยังอันกินยัง อะไรกินยัง กินผักชีจีน <laughs> เก็บผักชีกินกินเอาข้าวหอมเร็ว ปลาข้าวหอมปลา ไปเร็ว ข้าวหอมเร็วหายาเร็วปลาปลา ข้าวหอมปลา ไปตามตะกร้าสักกินมาเก็บอีกจากตะกร้าหนึ่ง ให้เต็มอีกตะกร้าหนึ่ง มันพอกระเทือนพี่น้องว่านัดนี้โคตรหลาย นัดวันเสาร์นี่โคตรหลาย เดี๋ยวไปเก็บอีก เก็บแถวนี้เบิดเลยก็ได้นี่ที่เห็นอยู่นี่ เก็บมาเบิดโหลด ตัดตัวดีให้เบิดพี่น้องแถวนี้ บ่หลายปานใดดอก ตื่มๆกันไปเอาไปน้อยหลายก็สิพอกระเทือน จะเก็บแต่มะเขือเทศนี่แหล้วไปขายเนาะ เขาของบ่สุกให้
ขายผสมกันเนาะ
สิได้เก็บบ่มคือว่าล่ะพี่น้อง บัดนี้อันมะเขือเทศสุกมันบ่มีผักได้บ่ฮะนี่
แม่น
ผักบ่ใหญ่ สิเก็บไปขายคือผลไม้ก็ว่าได้เด้อมะเขือเทศ <laughs> บ่แม่นแนวกินเล่นเนาะ เดี๋ยวจะมาให้ก็ดึงแปลงปลูกใหม่พี่น้อง ต้นพันธุ์เฮามีอยู่ มันก็ยืนซึ่งได้บัดนี้ หิวนมบ่ ครับ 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 ครับ
แล้ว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้ว ทาก่อน
อันนี้
อิหยัง
บัตเตอร์เฮด
บัตเตอร์เฮด
เอาไว้แนว
ต้นเดียว
แนว
แม่นเอาไว้แนว
ไว้น้ำแป้ง
บัตเตอร์เฮดเขาสิคือดอกกุหลาบเด้อพี่น้อง
บัตเตอร์เฮด
ลักษณะเขาสิออกคือดอกกุหลาบ เป็นกลีบดอก มัดจ่อย ไว้แถวนั้นไปตลาดมื้อหลังพี่น้อง อีกตลาดหนึ่ง
แถวเดียวเนาะบัดนี้เนาะ
แต่บ่หลายปานใดเด้อนั่น
บ่มัน ก่อนโคโลเลย
กินอันนั้นตอนนี้อันนั้นตอนนี้ไหม เบบี้กัน เบบี้คอสป่ะพี่น้อง ล้างผักต่อ ชิดื้อ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วลงมาอย่างป่ะ ขึ้นไปเร็ว เสร็จเรียบร้อยเด้อครับผม ก็มีผักชีจีนเนาะ ผักชีลาวได้มัดหนึ่งพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดสองมัดก็พอกระเทินก็เลยเฮ็ดมัดเดียวเลย <laughs> มัดบักใหญ่เลยมัดเดียว พอกระเทินก็เลยเฮ็ดมัดเดียวไป แล้วก็มีผักบุ้งสี่มัด นอกนั้นก็เป็นสลัดนะครับผม
สาดแก้วบ่แม่นบักหลายเลยเด้อ
แม่นหลายเติบอยู่ งามๆ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย กรอบคัก กรอบ เออ ไป เดี๋ยวพี่น้องไปเจอกันตลาดนะครับผม
จ้า
เจอกันตลาดเมืองลิงเนาะ ไปเที่ยวตลาดนำกันครับผม จ้า ไป เจอกันตลาดครับ
จ้า
สวัสดีครับกับลูก สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ เก่งอยู่ ไป พาหลานไป